สวัสดีครับ
ได้ยินครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวคุณวรสนแนะนำตัวอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับสวัสดีครับ จาก Relationship Republic ครับ
วันนี้มีตำแหน่งอะไรมาใช้เป็น
มีตำแหน่ง
Content Writer ป่ะครับ
ก็ Content Writer
อยากได้คนแบบไหนอะไรยังไง ลองเล่าให้ฟังนิดนึง
คือต้องเล่าก่อนฮะ บริษัทเราก็ diversify เนาะมันหลากหลากหลายธุรกิจคือเราเป็นบริษัทที่ทำ
ครับ
ซี อาร์ เอ็ม ควบกับพัฒนาซอฟต์แวร์ วางแผนกลยุทธ์ มี Contact Center ของเราเองนะครับ
ครับ
เราก็มีทั้งสื่อทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ตอนนี้มันก็เชื่อมโยงมาถึงแผนก Creative ซึ่งก็ต้องหา Content Writer เหมือนพวกบรรณาธิการหนังสือเขียนทั้งออนไลน์และออฟไลน์
ครับ
ผมก็หามาเดือนหนึ่งละ
โอเค
อาจจะยังไม่ตรงใจต้นสังกัด
ครับ
นะครับ
นะฮะ
แปลว่าคนที่คุณวสันต์อยากได้เนี่ย คือคนที่เป็น Content Writer ที่ทำได้ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ถูกไหมครับ เขียนคอนเทนต์ฝั่งออนไลน์ขึ้น
ใช่ครับ แล้วก็สเปคก็คือให้มีอายุหน่อยก็คือ สามสิบห้าถึงสี่สิบสอง
อ่าโอเคโอเคโอเคนะครับ
มีประสบการณ์หน่อยอ่า
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดู search กันเลย เหมือนเดิมนะครับ ทุกท่านเวลาที่เราจะหาตำแหน่งงานอะไรครับ เราเริ่มต้นจากที่ตำแหน่งเสมอ
ใช่ครับ
นะครับ อย่างตำแหน่งงานนี้ชัดเจนว่าเราอยากได้คนที่เป็น Content Writer เราก็พิมพ์ชื่อตำแหน่งงานคนที่เป็น Content Writer ได้เลย โอเค ทีนี้เหมือนเมื่อสักครู่นะครับ เรารีวิวนิดนึงนะครับว่าตัว synonym ตรงไหม อย่างเนี้ย synonym มีทั้งหมดเอ่อสิบเอ็ดชื่อนะครับ พวกนี้ได้หมดเลยไหมครับ มีอะไรที่ไม่เอาไหมครับ
เอ่อตัด synonym ตรง video content อ่า
social media content ได้ creative content ได้ ที่เหลือผมคิดว่า
editorial ตัดออก นอกนั้นโอเค synonym ได้
ทีนี้มาที่ชื่อเพิ่มเติมนิดนึงแต่จริงๆ อันเนี้ยต้องบอกว่าเป็นตำแหน่งหนึ่งที่หลายที่เรียกคนละแบบ
ถูกต้องถูกต้องเรียกหลายชื่อมากน้องป๊อป
นะครับ คุณวรสนลองดูนิดนึงห้ากรุ๊ปเนี้ยครับมีอันไหนที่ได้ไหม
ครับ
web content ได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเค
คอนเทนต์โซเชียลมีเดียได้ไหมครับ อันนี้
ได้ครับ
โอเค
โอเค
ถ้าทำออฟไลน์ด้วย columnist ก็น่าจะได้ถูกไหมครับ
ครับ
Creative จริงๆ ก็น่าสนใจ
Creative ตัดตัดไปเลยดีกว่า Creative มันทำให้
อ่าโอเคแค่ครีเอทีฟไม่เอาก็โอเค
นะครับ
ผมถามนิดนึงครับคุณวรสนถ้าเป็น
ครับ
Creative แต่ทำ Content ได้ไหม
คอนเทนต์
คือหมายถึงชื่อตำแหน่งเป็น Creative นะ
ได้ได้ ได้ครับ
ถ้าเป็นครีเอทีฟที่ทำคอนเทนต์ได้
ผมแนะนำให้เลือกไปก่อนแล้วเราไป
เลือกไปก่อน
scope ที่ keyword
จะได้เจอคนเยอะหน่อยเดี๋ยวลอง
ตอนนี้หมื่นสามแล้วนะ
เดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวเราจะตัดด้วย keyword ทีนี้
keyword อ่า
keyword ก็คือ
ผมแนะนำว่า keyword อันแรกก็จะเป็นออนไลน์กับออฟไลน์ ใช่ไหมครับคุณที่ที่อยากได้คือทำ
ใช่ครับ
ที่เขียนทั้งออนไลน์กับออฟไลน์ถูกไหมครับ
ออนไลน์กับออฟไลน์
อ่า
จะใส่เป็น content
คอนเทนต์ก็ได้นะคอนเทนต์ออนไลน์อ่า
content ออนไลน์ content ออฟไลน์
ได้ทั้งคู่ เราลองดูนะ อ่าอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เวลาพิมพ์แค่คำว่าคอนเทนต์ออนไลน์เข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีการแนะนำนะครับ จากระบบขึ้นมาให้เช่น social content
ต่อยอด Creative Content นะครับ
creative content อย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวให้คุณวรสนดูนิดนึงว่าอันไหนที่ใช้ได้บ้าง
ลองดูนิดนึงว่าอะไรที่ใช้ได้
Content Strategy นะฮะ
Content Strategy ได้ Creative Content ได้หรือเปล่านะครับ ถามอีกทีหนึ่ง
ได้ได้ครับ
Content Marketing
เขียนโฆษณาอย่างเงี้ยนะ
เขียนโฆษณาโอเค Content ออนไลน์ได้ไหมครับ
อ่า โอเคโอเค โอเค
ภาษาไทยได้นะ
ได้ได้ครับ
คำว่าคอนเทนต์อย่างเดียวก็ได้ถูกไหมครับ
ครับ
อ่า ประมาณนี้
เดี๋ยวให้ดูผลลัพธ์นิดนึงนะครับคุณวรสนอย่างที่บอกคือจริงๆอ่ะตั้งต้นชื่อขึ้นมาเป็นหมื่นไม่มีปัญหานะยังไม่ต้องกังวลเพราะว่า
ครับ ครับ ใช่ใช่
พอใส่ keyword ปุ๊บเนี่ยมันจะไปแลกกับ keyword เดี๋ยวจำนวนมันจะ
ถูกต้องครับ แคบลง
แคบลงมาเอง
นะครับแต่ทุกคนก็จะเป็นชื่อตำแหน่งที่ตรงในแบบที่เราอยากได้นะครับ
อ่า
แล้วก็มี keyword
จะเห็นว่าตั้งต้นชื่อเป็นหมื่นแต่พอไปตัดด้วย
ครับ
keyword เหลือ สองพันสี่ร้อย สไลด์ลงมาดูท้ายเรซูเม่นิดนึง
คนแรก
จะเห็นว่ามันจะไฮไลท์แบบนี้เลยนะครับคือ copywriter นะครับ
ครับ
พอเราใส่คำว่า content online เนี่ยมันจะจับแบบนี้
ครับ
content strategy creative content writer
ครับ ครับ
แบบนี้คุณวรสนน่าจะได้ไหมครับเบื้องต้น
อืมได้นะ
เสริมจากน้องปอมนิดนึงนะครับ ปัจจุบันนะครับทุกท่านเวลาที่ระบบมันไปจับตัว keyword นะครับ มันจะไม่ได้จับแค่ในตัว Super Resume อย่างเดียวแล้ว เพราะว่าระบบล่าสุดเนี่ยมัน advance ไปจนถึงขนาดที่ว่ามันจะสามารถจับ keyword ที่อยู่ในไฟล์แนบได้นะครับ
จับ attach file ได้ด้วยนะครับ
อ่า attach file ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้อยู่ใน Super Resume ก็จับ อยู่ใน attach file ก็จับ
ใช่ครับอ่า
นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวกรองนะครับ เมื่อสักครู่คุณประสนบอกว่าเอออันนี้เราอยากได้ senior หน่อย ขอคนที่อายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปถูกไหมครับ
ครับ
เราก็มาใส่ตรงอายุตรงนี้ได้เลย
แนะนำให้ใส่เป็นขั้นต่ำก็ได้แต่ต่ำ maximum serious ไหมครับ
ขั้นต่ำไว้เลยใช่
แม็กซิมัมไม่เกินสี่สิบสองอ่ะ
ลองดูนะฮะ แต่นี่ผมย้ำเตือนท่านอื่นนะฮะถ้าถ้าสมมติกรณีใส่แบบนี้อายุ
ครับ
สามสิบสี่ นี้ไม่ไม่มา
ไม่ขึ้น
สี่สิบสาม
ไม่มา
ก็ไม่มานะครับแต่ว่าเราเลยขยายได้ถ้าเรารู้สึกว่า
นะครับ ครับ
เอ๊ะแต่จริงๆ
อ๋อเหรอ
ก็เยอะนะ
จำนวน
ก็โอเคอยู่นะครับ
จำนวนกำลังสวย เดี๋ยวลองสไลด์ลงมานิดหนึ่งนะครับ วิธีดูนะครับ ให้ให้คุณวรสนมาเปิดดูด้านล่าง มันจะบอกว่าเขาเจอคำที่เราต้องการ
มี ซี อาร์ เอ็ม ด้วยเพราะเราทำ ซี อาร์ เอ็ม ข้างล่าง
อ๋องั้นลองดูคนด้านล่างเลยครับ
ผมก็กังวลเรื่องของมันตั้งแต่ปีหกสามอะฮะ
หมายถึงยังไงนะครับ
มุมขวานะครับเขาโพสต์มาตั้งแต่ปีหกสามแล้วไม่รู้มันจะ
อ๋อ อ๋อ โอเค
ล้าสมัยไปอย่างไร
แนะนำว่า
มันมันก็ต้องไปคุยกับเขาอะเนาะ
ใช่ต้องคุยครับ ต้องคุย ถ้าตรงยังไงก็ต้องคุยครับ
อืมอืม
อย่างที่ผมบอกระบบไม่ได้เรียงนะครับคือเราจะเรียงคนที่มี
ครับ
keyword มีชื่อตำแหน่งที่มันตรงที่มันครบมาให้ก่อนนะครับ
ถูกต้องถูกต้อง
คนที่อัปเดตภายในต้นปีนี้หรือภายในสัปดาห์นี้
อ่ะ ครับ
อาจจะอยู่คนถัดไปก็ได้นะครับ
ถูก
เราโฟกัสของคนที่ตรง
ถูก แต่ว่าเหมือนอย่างที่เราคุยกันนะครับ ว่าถ้ามันเป็นตำแหน่งงานแบบนี้มันเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างเฉพาะทาง หรือบางทีมันมีอายุเข้ามาเกี่ยวข้อง ผมจะแนะนำว่าเป็นไปได้นะครับ อยากให้ดูความตรงก่อน ว่าเรซูเม่ที่มันขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันมีคำในแบบที่เราอยากได้จริงไหม เนื้องานจริงไหม
ครับ
ตรงจริงไหมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปคุยในส่วนของรายละเอียดอีกทีนึงว่าโทรมาแล้ว
ครับ
ใช
สนใจเปลี่ยน่งานไหม หรือเราคุยกัน content ใน detail อีกทีนึง
ใช่แล้ว นะครับ แล้วก็ต้องต้องบอกแบบนี้ว่ายิ่งถ้าเป็นตำแหน่งที่ senior หน่อยนะครับ
ครับ
อาจจะไม่ได้เปลี่ยนงานบ่อย
ถูกต้อง level manager ก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนงานนะงานบ่อย
นะครับ แต่ถามว่าถ้าคุณวรสนอยากได้คนที่ last login ก็ไปกรองได้หรือผมยกตัวอย่างอย่างคนนี้อาจจะ
ถูกต้อง
last login หนึ่งชั่วโมงที่แล้ว
เมื่ออีกหนึ่งหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
ใช่
แต่แปลว่าระบบมันมองว่าตรงน้อย
วิลเลจ
ตรงน้อยกว่านะครับ
กว่า ตรงน้อยกว่าคนข้างบนมันก็จะให้ priority อยู่ด้านล่าง
ใช่ใช่
นะครับ ถ้าอยากไปกรองก็ทำได้แต่ว่าด้วยความที่อย่างที่บอกมีอายุด้วยคือตอนนี้อย่าลืมนะฮะทุกคนจะต้องอายุ
ทำได้ทำได้ ถูกต้อง สามสิบห้า
สามสิบห้าถึงสี่สิบสองเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ มันถึงจะจับดึงขึ้นมา
นะจริงๆถ้าเรายืดหยุ่นขึ้นได้อีกนิดนึง สมมติเป็น
ใช่
สี่สิบห้า นะครับเป็น
หรือสามสิบสามถึงสี่สิบ
ต้น ต้นสังกัดเขาไม่เอาเลยเขาเอาช่วงนี้
โอเคโอเคโอเค
นะครับ
อ่า
นะครับ แต่วิธีการ search แบบนี้ วิธีการป้อน keyword แบบนี้ โอเคไหมครับ ในเรื่องของการ
เออได้ครับได้ครับ
จริงๆ อยากให้ดูอีกวิธีหนึ่งคือไม่ต้องใส่ชื่อตำแหน่งคือของคุณวรสนนะครับ เราต้องการคนทำคอนเทนต์ถูกไหมฮะ
ถูก
ใช่ครับ
วิธีนี้ตำแหน่งอื่นก็ทำได้นะครับคือถ้า
ครับ
keyword หรือคำค้นหาเนี่ยมันสื่อถึงลักษณะงานอยู่แล้ว
ครับ
เราไม่ต้องไปใส่ชื่อตำแหน่ง
อ่า
เพราะชื่อตำแหน่งเรียกไม่เหมือนกัน คือคอนเทนต์บางที่เรียก creative คอนเทนต์บางที่เรียกว่าคอนเทนต์
ถูก
คอนเทนต์บางที่เรียกคอลัมนิสต์
ถูก คอนเทนต์บางที่เรียก marketing ออนไลน์แล้วทำคอนเทนต์ก็มีอ่า
ใช่ ใช่จะเห็นว่า
ผมไม่ควรใส่ชื่อตำแหน่งใช่ไหม
ใส่ไม่ใส่ก็ได้
ใส่ใส่ใช่ครับ
ไม่ใส่ก็ได้
เมื่อสักครู่เราลองวิธีแบบใส่ชื่อตำแหน่งให้นะครับ วิธีถัดไปเนี่ยเราเอาชื่อตำแหน่งออก
ใช่ครับ
จะเห็นว่าความแตกต่างอย่างแรกคือปริมาณ
อืมอืม
ปริมาณมันจะเยอะ
ขึ้นมาเป็น สี่พัน กว่า ความตรงคือมันจะตรงจาก keyword
สุดท้ายก็จะเจอ keyword อยู่ดี
เห็นไหมครับ ใช่ เจอ keyword ที่ทำคอนเทนต์อยู่ดี
นะครับ
เห็นไหมครับ
นะครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยเป็น content strategy content development
ก็คือวิธีแบบนี้ระบบมันก็จะไม่โฟกัสชื่อตำแหน่ง
ครับ
ชื่อตำแหน่งเป็นอะไรก็ได้แต่ขอมีคำที่คุณวรสนต้องการ
ครับ ถูกต้อง
โอเค
อันนี้ก็เป็นอีกวิธีที่ผม
ถูกต้อง
ได้ละโอเคพอพอเข้าใจขึ้นเดี๋ยวผมพยายามจะไม่เอาตำแหน่งได้ครับ
แนะนำ นะฮะ ลองทั้งสองแบบนะครับคุณวรสนเอา
ครับ
โอเคเห็นเห็นคิวคุณเยอะอ่าต่อไปได้เลยฮะ
เอาทั้งสองแบบ
move on เลย
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับคุณร
อ่า
<laughs> ขอบคุณ
สน
move on เลยขอบคุณครับ
ครับ คุณวรสนขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ